สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด อันนี้ก็คือรำโซ่ทางบั้งนะคะเนาะ นักเรียนโรงเรียนกุสุมาลย์ แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเด้นะ อันนี้นะพี่เอ้ย
ทางนี้เขาก็ อันนี้ตำบลโพธิไพศาลนะคะ พิธีเหย่า
ใครเรียกรถเนี่ย โอ้ย ใครเอ้ย เรียกกระดาษ เนี่ยมันเลย
โล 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 โอเคแล้ว ได้ไหมเอ่ย ไม่ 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 ไม่
พัวขนาดละนาง เอ้ยจ้า ที่จะกระเดินล้นต้องในละไป ยากว่าไปจูจะต้อง เอาไปจู เอาเลยไปไปอะไรขี้ไว้กระบุน โอ้ เจียที่นาง เจียนะ เนี่ย ค่ะ เอ้ย เจียเธอ เจ้าลูกสิ้น อีจูเธอในอีจูแก่งบุญ ทางโน้นก็พิธีเหย่า
ขอประชาสัมพันธ์ และก็ขอความร่วมมือไปยัง อบต. โพธิไพศาลครับ อบต. โพธิไพศาล ช่วงนี้ขออนุญาตหยุดเสียงเพลงเครื่องดนตรีก่อนนะครับ โพธิไพศาลครับ เดี๋ยวเครื่องดนตรีหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ชุดการแสดงเสร็จก่อน
ถ่ายคลิปเขาเจ้าลำ
งามเนาะ เจ้าใส่สัตว์เป็นคนงาม
ฮ้อน
นี่กระบวนใน กระบวนตะไมปัดมาจู กระบวนตะไมปัดมาจู
มีแบะโตมามีแบะ ทำงาน
แล้ว
ค่ะ
รอก่อน รอกี้รำเสร็จ รอกี้รำเสร็จ นี่กี้อยู่ข้างหน้า เห็นไหม
โอ้ย เด้นะ นี่กระบวนไหน กระบวนทำไมก็จูได้นะ โอ้ย เด้อ พวงกำมันเด้อ เนวะนอ สวัสดี
กต 8566 สกลนคร รถหมายเลข จข 6404 และ กน 9991 สกลนคร โปรดกรุณาเคลื่อนรถของท่านด้วยนะครับ
ไปตู้อะไร อะไร เหย่าแซงสนามตู้
โอ้ย ปันสมาเด ผู้โลนเอ้ย ผู้กำลังเอ้ยเด้ ที่ไหนนา โอ้ แม่มาปราบแม่แก่นนาย เหนียวแน่นนี้ไม่มีได้ผู้โลนเอ้ย โอ้ย เจ้ามาเด้ Ôi, bữa nào phải ơi,
ເອົານາ ເອົາໄວ້ຕຳຫຼວດກ່ອນເຈົ້າມື ຈີໃສ່ເຈີ ຈີເຈີ ໂອ້ຍ ໄປລະພວມພວມເດີ ອີກໜ້ອຍຈະໂລດຢາເຈົ້າໂລດທີຫຼັງ ຈະໄດ້ໂອນເຈີມາໄດ້ເດີ ອອນນີ້ເດີ ໄຫວ້ສາຄາລະວະເດີ.
ເອົາ ດູເດີ ນີ້ຍອດເຈົ້າກໍອອກຢູ່ທີ່ໄນເດ້ ຮີດຄວາມຊອບອາການອອກຈົບທີ່ໄນລະ ທີ່ໄນ ເດ້ ຫາເບິ່ງຕາເລີເດ້ ຕາເລີເດ້ ຮີດຄວາມຊອບອາການອອກຈົບທີ່ໄນ ອອກເຈີທີ່ໄນ ຍິມາໄນ ຍິທີ່ໄນເລີຍລະ.
ໂອ້ຍ ເດນາ ບາດກະບວນແລ້ວກະນຳທີ່ດີຈາ ຜູ້ຟັງເອີຍ ຜູ້ຊົມເອີຍ ທີ່ລະບາກມາເກົ່າ ທີ່ລາແລ້ວໄດ້ສາວລົງຕາຍນາ.